สิบ คู่พี่น้องดาราเคียงคู่เติบโตมาด้วยกันในเส้นทางวงการบันเทิง ในวงการบันเทิงไทยนั้นก็มีเหล่าดารานักแสดงหลายคู่ที่เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี และมีคู่พี่น้องดาราหลายคู่ที่จูงมือกันเข้ามาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง ชนิดที่เรียกได้ว่าพี่ดังน้องก็ดังไปด้วย จะมีคู่พี่น้องดาราคู่ไหนกันบ้าง ที่เติบโตมาในวงการบันเทิงพร้อมๆกัน เราไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่พี่น้องที่สนิทกันมากๆ อย่างสาวฟังค์ นีรกุล ที่เป็นที่รู้จักกันดีในละครซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นในบทออย ส่งความฮอตตามมาติดๆของน้องชายสุดที่รักปอนพลวิทย์ ที่เป็นที่รู้จักจากซีรีส์รักฉุดใจนายฉุกเฉิน เรียกได้ว่าพี่ดังน้องก็ปังไม่แพ้กันจริงๆเลยครับสำหรับคู่นี้ มาที่คู่พี่น้องสายฮาดาราตลกชื่อดังของบ้านเอี่ยมสุข อย่างคุณโหน่งชูศักดิ์เอี่ยมสุข หรือโหน่งชาชาชา และน้องชายสุดฮาคุณนุ้ยชูเกียรติเอี่ยมสุข หรือที่รู้จักกันในชื่อนุ้ยเชิญยิ้ม คู่พี่น้องที่โลดแล่นอยู่ในวงการตลกมานานกว่า ยี่สิบ ปี ต่อที่คู่พี่น้องสาวสวยใสและขาวออร่าของบ้านด้วยเสียงเก้าอย่างสาวเกรซกาจเกล้า เจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสี่ และน้องสาวคนสวยแกรนด์กรภัสสร เธอเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดเดอะสตาร์ปี ห้า ทั้งเก่งทั้งสวยทั้งคู่เลยจริงๆครับ ตามด้วยคู่พี่น้องสาวสุดเซ็กซี่อุ้มลักขณาและน้องสาวนิวเคลียร์หรรษา คู่พี่น้องสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาพร้อมกัน และเป็นคู่พี่น้องที่รักใคร่กันดีมากๆ ช่วยกันทำงานจนได้บ้านหลังงามเป็นรางวัลให้กับครอบครัว ส่วนเรื่องความเซ็กซี่นั้น สองสีพี่น้องสวยแซ่บไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวล่ะครับ ด้านคู่พี่น้องลูกครึ่งสเปนอย่างสาวมาร์กี้ราศีและสาวมารีนาสดานันท์ สองลูกสาวคนสวยของคุณแม่เหน่งออนศรีอดีตนางแบบและนางงาม ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ความสวยเป๊ะจากคุณแม่ โดยสาวมาร์กี้ก็จะเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักแสดงและนางเอก ส่วนคนน้องมารีนาก็เข้าสู่วงการตามมาติดๆทั้งนางแบบเล่นละครและร้องเพลง ต่อกันที่คู่พี่ชายและน้องชายอย่างคุณชายชาตโยโดมและน้องชายคุณมิกบรมวุฒิ ก็เรียกได้ว่าเติบโตและอยู่ในวงการบันเทิงมานานทั้งคู่ เห็นได้จากผลงานการแสดงละครหลายเรื่อง ซึ่งปัจจุบันนี้ทั้งคู่ก็ต่างเป็นพ่อคนและมีครอบครัวที่น่ารักสุขสันต์กันไปแล้วนั่นเอง ถัดมาที่หนึ่งในตำนานคู่พี่น้องดูโอชายของวงการอย่างหนุ่มก๊อฟพิชยะและน้องชายสุดหล่อไมค์ พิรัชต์คู่ดูโอที่กระแสแรงมากๆเมื่อหลายปีก่อนด้วยรูปร่างหน้าตาและสไตล์ที่แตกต่างกันแต่ที่เหมือนกันนั้นก็คือหน้าตาดีหล่อมากและทั้งคู่ก็ยังเข้าสู่วงการพร้อมๆกันอีกด้วยโดยการเป็นนักร้องก่อนที่จะเริ่มหันมารับงานแสดงเดินแบบและถ่ายแบบ ข้ามมาต่อกันที่คู่พี่น้องที่มีสไตล์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสำหรับคู่ของดาราสาวคนสวยยิปซีคีรติและน้องสาวคนสวยยิปโซอลิกันตาสองสาวสองสไตล์ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานพอสมควรโดยสาวยิปซีก็ได้เข้ามาในวงการก่อนก่อนที่สาวยิปโซจะเข้าตามมาแบบติดๆ ตามด้วยคู่พี่น้องสาวหมวยสวยน่ารักของบ้านนีละสิงห์อย่างสาวเฟย์ พรปวีณ์และสาวฟางธนันทรนีละสิงห์สองพี่น้องที่โด่งดังมากจากค่ายเพลงวัยรุ่นกามิกาเซ่ในวงเฟย์ฟางแก้วที่มีเพลงฮิตติดหูในช่วงนั้นทั้งคู่ยังมีผลงานละครออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลา ปิดท้ายกันที่สามพี่น้องแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์อย่างหนุ่มบอย ปกรณ์และน้องชายอีกสองคนหน่อง ธนากับฉัตรบริรักษ์สามหนุ่มขวัญใจของสาวๆหลายคนที่มีผลงานละครออกมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆหลากหลายบทบาทให้ได้ติดตามเรียกได้ว่าคนพี่ก็ดังคนน้องก็ปังไม่แพ้กันเลยสำหรับสามหนุ่มแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ